เขาเล่นสองโนนจากโนนศิลา เขามีทัน คือโนนทัน โนนศิลา โนนที่เป็นโนนที่เรียกว่าเป็นเนี่ย เพราะเทศบาลโนนศิลาที่เป็นเนี่ย เขาตัดต่อที่โนน โนนที่เป็น อะไรคือนนทบุรี อะไรคือซีนอน อะไรคือโนนที่เป็นทางกันเนี่ย เขาเรียกโน อะไรคือหนองโน หนองที่เป็นโน โนที่เป็นเนี่ย อะไรคือถนน อะไรคือโน อะไรคือโนน อะไรคือทางที่เป็นโนนที่เรียกว่าไม่ต่างจากในสิ่งที่เป็นเนี่ย เพราะเราทางที่เป็นเนี่ย เนินอะ อะไรคือเนิน อะไรคือโนน โอ้โห มึงนอนกลางเลย ไม่ให้ลูกนอน ไม่เป็นไร แม่เขาเนี่ย แม่จะได้กับลูก พาลูกเล่นน้ำ นั่นคือแดดดี แดกดี แดกดี มันแดกดี แดดดี <laughs> ทำความสะอาดผัวเขาเห็นไหมเนี่ย บ้า ดู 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 เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ความรัก รักคือเนี่ย เห็นไหม รักคือ ลูกห้า 10 ลองดูพวกนั้น นี่เห็นไหม นี่ก็หลักเป็นความรัก ความรักคืออะไรนี่ เห็นไหมเนี่ย ภรรยาเนี่ย เพลงไง เพลงไง เพราะเพลงภรรยา ใช่ ใช่ เพลงภรรยา เพราะเป็นเนี่ย แล้วก็เพลงมนุษย์เมีย มนุษย์เมีย แล้วก็มีภรรยา นี่คือเพลงภรรยาที่เป็นเนี่ย รักษาในหลักที่เป็นแนวทางของไอ้นี่เนาะ ดู สัตว์รักสัตว์ เนี่ย เห็นไหม เขา หลักที่เป็น รักคือ เดี๋ยวดู ไซหู ไซหู เนี่ยเห็นไหม เขายังรู้จักคำว่าไซหู แหม แหม ไม่อายกันเลยเนาะ คนก็อยู่ รู้จักไซหู เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไซหูอย่างเงี้ย แหม บางอย่างดู ลูกก็อยู่เนี่ย มันอายลูกเนี่ย มีแต่บักเถิกนี่หว่า อ้าว นี่ก็มี บักเถิกนี่ไข่เยอะเลย ไข่ เลือกไข่ เราติดรักพ่อเขาเนาะ เรา แดดดี้ <laughs> แดดดี้ ได้ไงอะ สัตว์ยังมีความรักอะ อะไรคือแนวทาง เฮ้ย ดูกัดกันเนี่ย กัดคือพยายามแหบ ฟันก็ยังไม่งอกอะ จริงคือบางอย่างเห็นใจสัตว์หลักที่ไม่มีฟันอะ คือฟันยังไม่งอกไง คือตัวเล็กอยู่ไง ถ้านั้นแข็งเกินไปมันจะติดคอสัตว์อะ ไงเขาทรมานแบบความตายในสิ่งที่มันไม่มีมือรูออกมา หรือเป็นทางที่เป็นเนี่ย มึงอย่าทุเรศอะไรกับหลักที่ว่าเป็นของส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ จริง ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้คือหลักที่เป็น ถ้าไม่รู้จักในสิ่งที่เป็นเนี่ย อะไรคือ CH อะไรคือจีน จีนที่เป็นราชวงศ์ของฮ่องเต้ โฮที่เป็นระบบไม่ได้คือโฮนิก อะไรคือโฮนิก อะไรคือเท เทในหลักที่เป็นเนี่ย ทุ่มเทให้กับหลายๆอย่าง ในสิ่งยกขวดยกอะไรยกได้ไม่เป็นปัญหา แต่ปัญหาในหลักที่เป็นคุณค่าของน้ำผึ้ง น้ำหวาน น้ำที่เป็นทางของโฮนิก อะไรโฮนิก อะไรคือโพเปีย โปเปีย อะไรคือปอเปีย เขาไม่เรียกโพเปีย อะไรคือโพ โพ โพซิชัน โพซิชัน โพที่เป็น อ้างว่าเป็นโพ หรือก็เบียร์ เบียร์ที่เป็นเบียร์ ยาเบื่อ ยาเบื่อที่สิ่งว่า การอยู่การกินการฆ่าที่เรียกว่าคำว่าช็อกฆ่ามดลอยข้างบ้าน เหี้ย มึงเห็นไหมสัตว์กูเต็มบ้านไอ้สัตว์ บอกหาพ่อมึงไอ้เหี้ยสถุน พ่อแม่มึงสอนอย่างนี้แล้ว ไม่น่าถึงไม่มีสัตว์ชนิดที่เป็นแนวทาง ฆ่าเนี่ย มีการหนุนพ่อแล้วเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม อ๋อ นี่จะมั่มไหม อันนี้ชายหรือหญิงเนี่ย ผู้หญิง จะมั่มไหมตัวเนี้ย มาดูว่า พื้นที่ที่เป็นเนี่ย เป็นน้ำอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม เห็นไหม ของวิลเลียม วินเฟร แล้วก็วินเวโล มันจะเป็นสามพี่น้องที่เป็นทวีที่อยู่หลักที่เป็นเนี่ย วิลเลียม นี่คือหลักที่เป็นของวิลเลียมที่เป็นเนี่ย ของวิลเลียม วิลแฮมที่เป็นเนี่ย VU VU ที่เป็นเนี่ย เหมือนกันกับคำว่า VU ที่เป็นเนี่ย โดน สิ่งที่เขาใช้ เขามีมีด เขาแค่โกนขนแล้วก็ฆ่ากินขายกินเหมือนกับทางที่เป็นเนี่ย วิถีชีวิตที่มันเป็นหลักที่ คำว่ากำพร้าเนี่ย คำว่าลักพาตัวมาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของในหลักที่เป็นช่วงเวลาที่เป็นเนี่ย เรากวาดล้างวงการคาเฟ่ คาเฟ่ที่อยู่ในหลักที่เป็น นั่นคือคนเขาจะไปเกิดคาเฟ่เหมือนเดิม แต่เขาไม่มี เขาเลยไปลักขโมยเด็กมาเพื่อเป็นคนใช้ เพื่อเป็นเบี้ยที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ล้างจาน เบี้ยรับแขก เบี้ยผู้หญิง เบี้ยในทางทุกอย่างในหลักที่เป็นการเงิน การคลัง คลังที่เป็นบ้าคลั่ง อ้างว่าเป็นแนวทางที่เป็นบ้า เป็นนี่ คำว่าบ้าคือบ้าน ในละบ้านของสัตว์ชนิดนั้น ในละบ้านของคนบ้านที่เป็นต้นที่เป็นเนี่ย ที่ไปที่มา บางคนเนี่ยเขาเห็นว่าเลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ฆ่า แต่สำหรับเห็นคุณค่าที่เรียกว่าเป็นชีวิตคือไง อิสรภาพเหรอ อะไรคือครอบครัว อะไรคือพี่น้อง อะไรคือหลักที่เป็นมุมมองของความว่ารักคืออะไร เอารักคือลูกคนเดียว เย็ดทีเดียวจบ จบในหลักที่เป็นจบแบบไหน คนหนึ่งคือเป็นพยานในสิ่งที่เป็นความรัก สองคือหลักที่เป็นแนวทางความรักคือแบบไหน ชีวิตคือหลักที่เป็นเนี่ย สืบสานสกุลเงิน พูดถึงสกุลเงินเนี่ย อะไรคือสกุลเงินที่เป็น ที่อยู่เคียงข้างที่พร้อมจะปกป้อง อะไรคือสกุลเงินของทางญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่น อะไรคือชาวญี่ปุ่น ผืนผ้าที่เรียกว่าเป็นทางที่เป็นเนี่ย ความอบอุ่น รายละเอียดของผืนผ้าที่เป็นแนวทางของไอ้กาลเวลาคืออะไร คำว่าเงินคือสกุลของชาวเวียดนาม ทางเวียดนามของชาวเวียดนามที่เป็น วีจีน วีที่เป็นวีคิง คิงที่เป็นเหมือนแบบทางไคเซอร์ ไฮไคเซอร์ที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย พัดลม เครื่องดูดฝุ่นหายไปไหนไม่รู้ เหลือแต่หัวฉลามหัวค้อนน่ะ ฉลามหัวค้อนอยู่ใต้เนี้ย อะไรคือหัวค้อน อะไรคือฉลามหัวค้อน หัวเนี่ยเรามักทุบอะไร ฉลามหัวค้อนคืออะไร ไหนบอกถออุบอ ถออุบอ ทุบตอข่าว อะไรคือทุบตอข่าว แล้วถออุบอ ถออุบอ ทุบตอข่าวคือทางที่เป็นของอมรินทร์ อมรินทร์อะไรคืออาม อามที่เป็นไง อำเภอ อำที่เป็นอามาเทราสุ อามา อามา อะไรคือริน รินที่อยู่ในหลักที่เป็น เอาเรียนจบสูง แต่ไม่รู้จักคำว่ารินที่เป็นค่าน้ำนมของนมที่เป็นไง อะไรคือนม อ๋อ เขาเรียกว่าทิ ทิ ทิเท ทิเท เขาเรียกว่าเมบเซ ทิเท แล้วอะไรอีก เนี่ย บางอย่างมึงตัดทำไมนะ เนี่ย นี่ก็ตัด ดูหลักที่จะบอกว่า โคตรพ่อแม่พวกมึงระดับอิจฉาอะไร อิจฉาต้นไม้ต้นกุหลาบเนี่ย นี่ก็เราตัด นี่ก็ตัด ตัด ตัด ตัดทำไมไอ้เหี้ย ตัดไปต่อแล้วต่ออะไร ต่อรอง ต่อแขน ต่อขา อะไรคือตัดตอน ปลูกให้เป็นไอ้เหี้ยสัตว์ เพราะตอนในหลักที่เป็นความหลากหลายที่ว่าสีสันในชีวิต อะไรคือหางนกยูงอะ มึงตัดหางนกยูง แต่มึงดูสิ่งที่เขาปลูกไว้เนี่ยคืออะไร ไอ้ด้วน ไอ้ด้วน ด้วนพ่อมึงสัตว์ไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนี้ไอ้เหี้ย มึงตัดออกไปทำไม ในหลักที่เป็นการเติบโตของต้นไม้ ของสิ่งที่เป็นต้นกุหลาบ กุหลาบเขาเรียกว่าต้นไอ้สัตว์ ดอกกุหลาบเหรอ นี่คือหลักที่เป็นผล อันนี้คือหลักที่เป็น โอ้ยเหี้ย มึงอย่าเผลอไอ้เหี้ย มึงอย่าเผลอ มึงคิดว่าเป็นนี่เหรอ ไม่ หลักที่อะไรเนี่ย ตัดต่อ ตัด แล้วตัดต่อ ต่ออะไร ไอ้ต่อแขน ต่อขา ต่อคิ้ว ต่อคิ้ว เย็ดต่อไป เย็ดต่อ อ๋อ หลักไทยแลนด์สมัยนี้นะ เขาเรียกว่าไทยยุกยุก ไทยยุกยุก ไทยยิกยิก มึงอย่าง เขาไทยกิ๊ก อะไรคือไทยกิ๊ก ไทยกิ๊ก ไทยจิก ไทยซิก ไทยมิก ไทยอิก ไทยยิก แต่ไม่รู้จักคำว่าอะไร ประเทศไทยอะ ป่าทางที่ไปไหน เขารักษาคือแบบไหนอะ อะไรคือมุมมองของกาลเวลา ไอ้เหี้ย กาลเวลาคืออะไร มึงเผลอมึงตาย ไอ้เหี้ย เขาเล่นที่อะไรเนี่ย กูมาสตูเบียร์ มาสตู สตูเบียร์ อะไรคือสตูที่เป็นเบียร์ เบียร์เนี่ย มึงรู้จักคำว่าน้ำผึ้ง เหี้ย อะไรคือเบียร์ มึงคิดว่าเยอรมันก็ให้เบียร์เนี่ยได้เรียนรู้ทางนั้นเหรอ อะไรคือน้ำผึ้ง ผึ้ง อะไรคือคนเลี้ยงช้าง มีคนเลี้ยงช้างกับเลี้ยงผึ้ง เขาเลี้ยงได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะนี่คือแนวทางที่มันแตกต่าง อะไรคือเลี้ยง อยู่ในหลักที่เป็นเอ็นดูเหรอ มึงจะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ย เขาเป็นเหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ย อะไรเกาะเอ้ย เอาเหี้ยเอ้ย เกาะเอ้ย เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย หลักที่อะไรอะ อะไร หมออุด หมออุด มหาอุด มหาอุด อุดไหน มหาหมู หมูอะไรอะ หมูอะไร หมูหนาหี หนาหี หมูหนาหี ไอ้หมูป่า หมูป่าที่เป็นของไอ้ต่างเนี่ย เขาเรียกหลักที่เป็นเนี่ย อะไรคืออุดอุดที่อยู่ในหลักที่ตามบ้านไม่เหลือแล้ว นี่ก็หมูหนาหี หมูหนาหี หนาหี มันของต่างชาตินี่ไม่ใช่ของเราเนี่ย เขาทางหมูหนาหี หมูอะไรคือหน้าหี หมูที่หน้าหี หน้าหี อาหี อาหี อ๋อ ของปู่จานนั่น โอ้ยนะ เขาเรียกปู่จาน ปู่จาน เอาลองไหม ไปลองไหม ไปลอง ไปลอง ลองอะไร ลองแพ้ แพ้อะไร แพ้ริโยส หีเหม็น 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 ลองหีเหม็น หีเป็นเหม็น เหม็นอะไร โอ้ เมนทอ เมนทอ อะไรคือเมนโทส เมนโทสนี่ที่เป็นไง เคยแดกไหมเมนโทส อะไรคือเมนโทส เมนทอ อะไรคือเมนที่มันทอ ว่าหีมันตกเลือดกันนี่แหละที่เป็นเนี่ย เขาเชือด เชือดอะไรอะ เอากากกล้วย ไปเอากากมะพร้าว กากกล้วย หาลิงก่อน ไปหาลิงมาปีนต้นก่อน เอาลิงมาก่อน นี่หาลิง ลิง เอาลิงไปปอก ปอกใส่อะไร ทุบอะไรให้มันแตก ทุบอะไร เขาเถาบอ เถาบอ ทุบโต๊ะข่าว อะไรคือทุบโต๊ะข่าว สิ่งที่เป็นของไอ้บีม ศรัณยูอะ ก็ไม่ต่างต่อในหลักที่เป็นแนวทางที่ว่าเขาจะไอ้นี่หรือไม่ เพราะมันเป็นสิ่งที่ว่าเสียหายต่อในหลักเป็นการกระทำของทุบโต๊ะข่าวคืออะไร รู้จักนี่ทุบโต๊ะข่าวคืออะไร จอห์นนี่มือปราบ อะไรคือทุบโต๊ะข่าว อะไรคือจอห์นนี่มือปราบ เท่าไหร่แล้วที่มันเสียหายกับในหลักที่เป็นทางของชอ ชอที่เป็นชอเลเบิฟ ชอเลเบิฟที่ไม่ต่างจากเชฟโรเลต อะไรคือเชฟโรเลต เฮ้ย